สมการนี้มีตัวยุ่งยากนะครับ ก็คือมีเศษส่วนนะครับอยู่ 2 ตัว แล้วก็ลบด้วยตัวแปรนะครับ ตัวยุ่งยาก 2 ตัวนั้นก็คือ 4 กับ 15 นะครับ เป็นตัวเลขที่ทำให้เราแก้สมการนี้ยากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องกำจัดตัวยุ่งยากออกไปนะครับ จะทำให้สมการของเราหน้าตาง่ายขึ้น แล้วก็ มองในการแก้สมการแต่ละขั้นตอนได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยถ้านักเรียนสังเกตนะครับ สมการนี้เศษส่วนเนี่ยมันมีตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเรากำจัดตัวยุ่งยากโดยยังไม่ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ย มันจะค่อนข้างคูณเลขหารเลขกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะต้องทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะครับ เพื่อให้เรามองตัวเลขต่างๆได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราก็จะมาตัดทอนให้เศษส่วนที่อยู่ในสมการกลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ อย่างต่ำก่อน ก็คือนักเรียนสามารถดอกจันไว้ได้เลยนะครับ ว่าถ้าเจอสมการนะครับ หรือเจอโจทย์ปัญหานะครับที่เป็นเศษส่วน แต่มันยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยนักเรียนทำให้เป็นอย่างต่ำก่อนเสมอนะครับ เพื่อทำให้การคำนวณการนำตัวเลขการนำเศษส่วนนั้นมาใช้อ่ะมันง่ายขึ้นนะครับ โอเค จากตัวเลขแรกนะครับ26 เศษ26ส่วน4เนี่ยครูใช้แม่2แล้วกันนะครับ2 2 4 2 1 2 2 3 6 ได้มาแล้วนะครับ ตัวแรกของเราก็คือ 13 กับ 2 นะครับ เศษ 13 ส่วน 2 ต่อมาอันนี้ใช้แม่ 5 ได้ไหม5 3 15 5 2 10 นะครับ โอเค ต่อไม่ได้ละ ก็คือได้ 20 ส่วน 3เราได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำตัวเลขมาเขียนเลยนะครับ เศษ 13 ส่วน 2 นะครับ เท่ากับเศษ 20 ส่วน 3 นะครับ ลบ e นะครับ ลบ e จะสังเกตว่าตัวสมการเนี่ยดูเลขน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราคูณเราหารเราคำนวณเนี่ยมันก็จะไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้ดูยากจนเกินไปนะครับ โอเค คราวนี้มันมีตัวยุ่งยากอยู่ 2 ตัว 2 กับ 3จากที่เป็น 4 กับ 15 เนาะเริ่มน้อยลงละ 2 กับ 3 เนี่ยเราจะตัดเขาเรียกว่ากำจัดมันโดยการหาคอรนอเนาะซึ่ง 2 กับ 3 หาคอรนอเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเอามาคูณกันถูกไหมครับ เพราะว่าเวลาเราตั้ง 2 กับ 3 หารสั้นเนี่ยมันไม่มีตัวอะไรหารทั้ง 2 ตัวได้เนาะก็เอา 2 กับ 3 คูณกันได้เลยนะครับ2คูณ3ได้ 6 เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะนำ 6 มาคูณนะครับทุกตัว ก็จะเป็นเศษ 13 ส่วน 2 เนี่ยเอา 6 มาคูณนะครับ เอา 6 มาคูณกับเศษ 20 ส่วน 3 นะครับ แล้วก็ลบเอา 6 มาคูณกับ e นะครับ แบบนี้ โอเค แล้วก็ตัดเลขนะครับ 2 1 2 2 3 6 3 1 3 3 2 6 นะครับ เราก็จะได้เลข 3 คูณกับ 13 อันนี้เลข 2 คูณกับ 20 นะครับ บรรทัดต่อมาเราก็จะได้เป็น 13 คูณ 3 3 3 9 3 1 3 เนาะ ได้ 39 นะครับ เท่ากับ 2 2 4 อันนี้เอา 2 คูณ 2 นะครับ ได้ 4 แล้วก็มี 0 อยู่ 40 ลบ 6e นะครับ โอเค สังเกตไหมว่าตัวนี้สมการไม่มีตัวยุ่งยากแล้ว ดูแล้วง่ายขึ้นเลยนะครับ คือ 39 เท่ากับ 40 ลบ 6e มันเป็นสมการที่ดูแล้วน่าจะแก้ได้ไม่ยากนะครับ คราวนี้เวลาเราเจอสมการที่หน้าตัวแปรครับ หน้าตัวแปรเนี่ยมีเครื่องหมายลบ ให้เราย้าย มันมาฝั่งนี้โดยย้ายทั้งกลุ่มก้อนอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือลบ 6e เนี่ยย้ายทั้งก้อนเลย มันก็จะกลายเป็นทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนเนาะ มันก็จะกลายเป็นบวก เราก็จะได้เป็น 39 บวกด้วย 6e นะครับ แล้วก็เท่ากับ 40 ทันนะครับ คุณครูย้ายลบ 6e มาฝั่งนี้นะครับ จากลบก็กลายเป็นบวกนะครับ เสร็จปุ๊บคุณครูจะเอา 6e ไว้ฝั่งเดิมไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ คุณครูจะเอา 40 ไว้ฝั่งเดิมไม่ได้ย้ายไปไหน แต่ครูจะย้าย 39 ซึ่งด้านหน้า 39 ไม่มีเครื่องหมายอะไรแสดงว่ามันเป็นบวกอยู่นะครับ ถ้ามันเป็นลบเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายลบนำหน้า ครูก็ย้ายมันมาฝั่งนี้จากบวกย้ายมาก็เป็นลบ 39 ทันไหมครับ ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยน อันนี้เป็นบวก 39 ย้ายมาก็เป็นลบ 39 40 ลบ 39 นะครับ เราก็จะได้ 1 ถูกไหม แล้วก็นี้เป็น 6e นะครับ อยากรู้ว่า e ได้ e มีค่าเท่าไหร่นะครับ e ก็เท่ากับ เศษ1ส่วน 6 ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่า 6 เนาะมันคูณอยู่ย้ายมาก็เป็นหารนะครับ ก็จะเป็น e นะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน 6 เรียบร้อยเป็นคำตอบได้คำตอบแล้วนะครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับ โอเค ข้อนี้เป็นไงบ้างครับ หลายคนน่าจะคิดได้นะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าใครฝึกมาหลาย ๆ ข้อมาแล้วเนี่ย ก็จะพบว่าข้อนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ เลขไม่ได้เยอะจนเกินไป แล้วก็ขั้นตอนก็ มีความสอดคล้องใกล้เคียงกับหลาย ๆ ข้อที่ผ่านมาด้วยนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้นักเรียนได้มีความเข้าใจเรื่องของการแก้สมการนะครับ ที่มีเศษส่วนได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไป